สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เจ๊เกียวจะมาทำก๋วยเตี๋ยวให้ครอบครัวทานกันค่ะ ทำเองง่ายๆ ไม่มีสูตรอะไรมากมายเพียงแต่หาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ขึ้นมาทำ น้ำซุปก็ง่ายๆค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปแล้วก็ใส่ขิงแก่ต้มลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและเกลือค่ะ จากนั้นก็เป็นวัตถุดิบเช่นเส้น ง่ายๆค่ะ เรามีวัตถุดิบไว้ในบ้านอยู่แล้ว นั่นคือเส้นหมี่นะคะ ห่อใหญ่เลยนะคะ มาแช่ จากนั้นก็หาผักหาเนื้อนะคะ ที่เรามีในตู้เย็น เจ๊เกียวชอบตุนลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เนื้อหมูไว้ค่ะ เวลานึกจะทำอะไรจะได้เอามาประยุกต์ใช้ทำได้นะคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจในครอบครัวนะคะ เรื่องก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปร้อนๆ น้ำซุปของเจ๊เกียวก็จะใส่ขิงแก่ลงไปค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวดูแลสุขภาพจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ผักที่ใช้นะคะ คู่กับเส้นนั่นเจ๊เกียวใส่ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ยังมีขิงอ่อนซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ เนี่ยค่ะ คุณภาพชีวิตอยู่ที่เราเลือกสรรนะคะ เลือกสรรแต่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เห็นไหมคะ น้ำซุป จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ สีจากซีอิ๊วขาวนะคะ ต้มกับเนื้อหมูที่เราใส่ลงไป จะได้รสชาติน้ำซุปที่อร่อยถูกอกถูกใจนะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งด้วยผงชูรสแต่อย่างใดค่ะ เพราะเราคิดว่าซีอิ๊วปรุงรสเนี่ยมันมีรสชาติของชูรสอยู่แล้วค่ะ เลยจำไม่จำเป็น เห็นไหมคะ มือจับ <laughs> มือจับอเนกประสงค์ อ่า หม้อรุ่นใหม่นะคะ หม้อรุ่นนี้นะคะ เก็บความร้อนได้นานมาก จึงเหมาะที่จะใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว <laughs> นี่แหละค่ะ ทานกัน ห้าหก คนนะคะ อิ่มอร่อยเลยล่ะค่ะ นะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะ ผักที่เจ๊เกียวใช้เป็นผักกาดขาวนะคะ แล้วในนั้นน่ะเพื่อนๆลองดูให้ดีๆนะคะ มันมีอะไรอยู่ด้วย นั่นก็คือเห็ดนั่นเอง เห็ดนี่ก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นอาหารดูแลสุขภาพ เพื่อนๆลองสังเกตให้ดีๆนะคะ เห็นไหมคะ เท่านี้ค่ะ ก็อิ่มอร่อยได้แล้วนะคะ และสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะคะ เจ๊เกียวอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเป็นอาหารที่ทานง่ายแล้วก็ทำง่าย เพียงแต่เพื่อนๆนะคะ คัดสรรสิ่งที่มีประโยชน์และมีคุณค่าต่อร่างกายเท่านั้นเองนะคะ เท่านี้นะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เวลาทำนะคะ ให้ทำในขณะที่ร้อนๆ แล้วก็กินทันทีนะคะ อย่าทิ้งไว้นาน อาหารทุกอย่างมีคุณค่าตลอด ขอบคุณในการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ